สวัสดีนะทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อยู่ในรถอีกแล้ว แล้วก็อยู่กับสามี วันนี้เราสองคนมาเที่ยวที่กาญจนบุรีกันนะทุกคนเรามากัน2วันกับ1คืน ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแล้วตอนนี้เราอยู่ที่กาญและแต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไร เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีว่าพวกเราจะได้กินอะไรนะทุกคน อากาศก็ดีอยู่เนอะสามี
ดีดี
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยนะ อาหารมาแล้วนะทุกคนแต่ยังขาดส้มตำปูปลาร้านะ อันนี้คือต้มแซ่บตีนไก่ดูดีน่ากินมาก แล้วก็อันนี้ ส้มตำไทยปลากรอบ อันนี้ไก่ย่างอบไก่อบโอ่งครึ่งตัว แล้วก็หน้าสมหน้าคนที่สั่งส้มตำปูปลาร้านะทุกคน สามีของฉันนี่ชอบกินอะไรที่แซ่บๆมาก เดี๋ยวรอส้มตำปูปลาร้าก่อนมาครบแล้วหน้าตาส้มตำปูปลาร้าเราจะบอกว่ารสชาติ เด็ดด้วยนะ คือถ้ามาครั้งหน้าน่าจะมาแวะอีกแน่นอน คนคือเรากินเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้คือเต็มโต๊ะ เราจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่สั่งกันแบบเต็มโต๊ะอ่ะ ราคา 280 บาทเองทุกคนจนแบบสามีฉันถามว่า พี่เขาลืมคิดค่าน้ำหรือเปล่า คือมันอร่อย ต้มแซ่บตีนไก่อ่ะอร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
อร่อย เขาใช้น้ำมะขาม
แทนมะนาว
แทนมะนาว
ไม่ได้ใช้มะม่วง
ไม่ได้ใช้มะม่วงเหมือนที่แบบว่านายกบอกนะจ๊ะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ เราชอบ ส้มตำไทยปลากรอบมาก 40 บาท แล้วก็คือแบบอร่อยมากจริงๆ ส้มตำอะไรของเธอนะ
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้าอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไก่ย่างอบโอ่งครึ่งตัว 80 บาท คือ the best สามีฉันกินแบบ กินคนเดียวรวดเลยจ้ะ โอเค แล้วนี่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่อที่พิพิธภัณฑ์สงครามเวียดนาม นี่เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า มาถึงแล้วนะทุกคนพิพิธภัณฑ์อะไรนะเธอ พิพิธภัณฑ์
เฉลยศึกอะไรไม่รู้จำ
เฉลยศึกเวียดนามสักอย่างแต่ว่าพอมาถึงข้างหน้าเขาจะเขียนว่าพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์นะ คือไม่ได้อยู่ในอาคารนะ แต่ว่าจะเป็นแบบนี้ เป็นรถเห็นไหมเนี่ย เป็นรถถัง เขาก็จะมีบอกประวัติไว้นะทุกคนคือบรรยากาศดีอะ แต่พอดีเรามาตอนเที่ยงอีกแล้ว
ดีมาก
มาตอนบ่าย เขาเรียกว่าอะไรนะ Black Panther ใช่ไหม
ใช่ใช่กองพลเสือดำ
กองพลเสือดำอยู่ในค่ายทหารเลยนะขับเข้ามาแบบถนนดีอะนี่ทุกคนก็จะเห็นเป็นรถแบบนี้เลย เป็นรถที่เขาใช้ในแบบ
สงครามเวียดนาม
สงครามโลกใช่ไหมเธอสงครามเวียดนาม
สงครามเวียดนาม
สงครามเวียดนามคือสงครามโลกครั้งที่สองเหรอ
หลัง
หลัง อ๋อ นี่เราเดินเข้าไปดูตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้
นี่ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรถที่เขาใช้จริงเลย แล้วเขาก็จะมีแบบ ประวัติบอกนี่ เนี่ย ก็จะเป็นรถแต่ละคัน ถ้ามาตอนเย็นแล้วว่าบรรยากาศดีนะทุกคน ที่ไปพิพิธภัณฑ์เวียดนามมาใช่ไหมทุกคน ก็ขับออกมาจากเวียดนามสักประมาณกี่ร้อยเมตรอะ500 เมตรได้มั้ง เราก็จะถึงอะไรรู้ไหม Surasee Zoo เราก็จะมาเที่ยวสวนสัตว์กันนะทุกคน ใช่ไหมสามี
ใช่
เดี๋ยวเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปดูก่อน ไม่ได้เที่ยวสวนสัตว์นานมาก อันนี้บ่อแรกที่เรามาดูนะทุกคนก็คือเต่าดูดิ เห็นเต่าไหมอย่าแหย่อะไรเข้าไปนะเขาก็เขียนอยู่ว่าให้ระวังอันตรายจากสัตว์เนี่ย เต่าเยอะมากมีแต่ว่ามีเต่าหลายแบบนะทุกคน นี่ ก็แพนะทุกคนเมื่อกี้เราเห็นน้องกระโดดด้วยแหละน้อง alert มากเลย เห็นไหม นี่น่าจะเป็นพ่อเขานะ น่าจะเป็นตัวผู้เจอเจ้าถิ่นจ้ะ ดูจ้ะเจ้าถิ่น คือเจ้าถิ่นห้อยมา เห็นไหมน่ะโอ้
โอ้โอ้แน่
ดูน้องคันน้องคัน
เกาเกาเกา
เกาด้วยนะฉลาดมากอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราถึงห้องพักแล้วนะคือเราอ่ะมาพักที่เดอะไซริเวอร์แควใช่ไหมสามีเรากำลังล้างมืออยู่คือเดอะไซริเวอร์แควที่เราจองมาไม่รวมอาหารเช้านะทุกคนคือถ้าใครจะกินอาหารเช้าต้องเสียคนละ200 บาทเราสองคนก็เลยเลือกที่จะไม่ทานนะทุกคนก็คือเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเองในวันพรุ่งนี้นะแล้วก็ในห้องเขาก็จะมี เตียงมีห้องน้ำห้องก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ใหญ่มากก็แบบเล็กนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ได้เล็กมากขนาดนั้นนะทุกคนแล้วก็ ห้องน้ำเขาดีนะ นี่ ห้องน้ำเขาดี อันนี้เดินเข้ามาจะเป็นแบบ สระว่ายน้ำนะทุกคนใหญ่เลยแหละ นี่มีที่แบบอาบแดดด้วย เราหาน้องแมวตัวนั้นไม่เจอแล้ว สวยมากบรรยากาศสีเขียวเนี่ย feel เราสองคนเวลาไปพักก็จะชอบแบบเนี้ยชอบอะไรแบบ ธรรมชาติหน่อยแล้วก็ราคาแบบ จับต้องได้ไม่แพงเท่าไหร่ บรรยากาศตอนนี้ 4:30คือดีมากสามีนั่งอยู่ข้างหลัง คือเราไม่มีรูปคู่กันเลยทุกคนเพราะว่าเราถ่ายกันไม่ได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนี่เราอยากจะให้ดู ริมแม่น้ำแควดูดิบรรยากาศ สวยมาก ชิลๆจริงๆอ่ะเราว่าเหมาะกับคนที่จะมาพักผ่อนจริงๆมาเป็นครอบครัวก็ได้มาเป็นคู่สามีภรรยาก็ได้มาเป็นแบบว่าคู่แม่ลูกครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่อ่ะเราว่า feel ดีเลยอ่ะ สวยมันเขาเรียกว่าอะไรมันสงบมันร่มรื่นเนอะสามีมันดูแบบ
ใช่
มานั่งแบบว่า relax จริงๆอ่ะแนะนำ ตอนนี้เราสองคนมาอยู่กันที่ร้านอาหารเวียดนามนะทุกคน นี่สั่งไปแล้วด้วย แหนมเนืองมาแล้วนะทุกคนอันนี้เป็นชุดเล็กชุดเล็กราคา150 บาทนะ เฟรนช์ฟรายไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเวียดนามแต่อยากกิน ยำหมูยอดีมาก ก๋วยจั๊บญวนเป็นไง ไก่ทอดมาแล้ว ตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะทุกคนเต็มโต๊ะ จะหมดใช่ไหมเนี่ย โอเคนะทุกคน เราก็กินอาหารเวียดนามเสร็จแล้วใช่ไหมเมื่อกี้คือเราสั่งเต็มโต๊ะเลยนะ ทั้งหมด 537 บาท คืออร่อยแล้วก็แบบคุ้มค่ามาก แต่ละอย่างคือไม่แพงนะ คือเราสั่งกันแบบ 5-6 อย่างเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะ เราแนะนำถ้าใครมาร้านนี้แหนมเนืองชุดเล็กนะจ๊ะ เพราะว่าแค่ชุดเล็กเขาก็คือ เยอะมากๆแล้ว แล้วก็อัญชันมะนาว เอ้ยไม่ใช่อัญชันมะนาว อัญชันใบเตยอร่อยมาก อ่ะโอเค วันนี้ก็ปิดท้ายกันที่มาดามแหนมเนืองนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราสองคนก็จะกลับที่พักกันแล้ว และเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่ไหน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะสำหรับวันนี้แล้วก็คลิปนี้ เราต้องลาไปก่อนแล้วนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมดูต่อคลิปหน้าในวันที่ 2 ของเราด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย